มาพบกับเวลตามินอัปเดตประเด็นร้อนกันในวันนี้ครับเมื่อคืนวันที่ 2 พฤศจิกายนธนาคารกลางสหรัฐได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นอีก 0.75% ซึ่งนับเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ 4 ติดต่อกันในปีนี้แล้วนะครับโดยที่อัตราดอกเบี้ยโดยรวมของสหรัฐอยู่ในกรอบที่ 3.75 ถึง 4% นับว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุด ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2084 ปีแล้วนะครับนี่คือสูงสุดเลยแถลงการของทางเฟดระบุว่าเฟดจะพิจารณาผลรวมทั้งหมดของการใช้นโยบายทางการเงินซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นนโยบายแบบตึงตัวมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มองถึงผลกระทบของการที่นโยบายทางการเงินอาจจะยังมีความล่าช้าต่อการที่จะเกิดการตอบรับ ทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจรวมทั้งเงินเฟ้อด้วย นะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจและพัฒนาการของระบบการเงินทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยทำให้นักวิเคราะห์หวังว่าเฟดจะมีการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยด้วยอัตราที่ลดลงในอนาคตครับในขณะที่นายเจอโรมพาเวลประธานเฟดให้สัมภาษณ์ว่ายังเร็วเกินไปนะที่จะคิดถึงการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากภาพรวมๆที่กล่าวมาครับผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้คือตลาดหุ้นสหรัฐ หลังมีการแถลงการ เอาว่าปิดตลาดปรับตัวลดลงทั้ง3ตลาดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตลาด ดาวโจนส์นะครับลบ 1.5 S&P 500 ลบ 2.5 หรือ NASDAQ ที่เวลาขึ้นก็ขึ้นเยอะลงก็ลงเยอะเนี่ยอยู่ที่ลบ 3.36% เลยทีเดียวทีนี้ถ้าไปดูที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีครับจะพบว่ามีการปรับตัวขึ้นมาที่ 4.115% สอดรับกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 2 ปีก็ปรับขึ้นมาที่ 4.628% ทำให้ราคาพันธบัตรที่มีการซื้อขายกันในตลาดรองเนี่ยมีการปรับตัวลดลงครับ จากถ้อยแถลงไปดูถ้อยแถลงของประธานเฟดกันดีกว่าครับนายเจอโรมพาเวลกล่าวว่าจะยังเร็วเกินไปนะครับที่จะคิดถึงการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเอาเป็นว่าจะยังขึ้นอยู่แหละแต่อาจจะมีการขึ้นในอัตราที่ลดลงในการประชุมเดือนธันวาคมหรือกุมภาพันธ์ปีหน้า ครับนอกจากนี้เนี่ยยังระบุว่าด้วยตลาดแรงงานก็ยังร้อนแรงยังสะท้อนภาพของการที่เศรษฐกิจ ยังไม่ได้ชะลอตัวง่ายๆยังมีโอกาสที่มีการจ้างงานเยอะคนยังจับจ่ายใช้สอยเยอะเงินเฟ้อก็คงยังอยู่ในอัตราที่สูงอยู่แบบนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นยังไงซะเฟดก็ยังคงต้องดำเนินนโยบายขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อและที่สำคัญอาจจะมองถึงการที่เศรษฐกิจสหรัฐปีหน้าก็อาจจะยังไม่ได้ดีหรืออาจจะมองถึง recession ได้ด้วยซ้ำนะครับทำให้ตลาดตอนนี้อาจจะไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่แต่จะมีการคาดการไปถึงจุดสูงสุดว่าสุดท้ายแล้วดอกเบี้ยสหรัฐจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่มากกว่า ทีนี้มาดูตัวเลข Fed Fund Future กันดีกว่าครับ Fed Fund Future เนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมคือต้องบอกว่า Fed Fund Future จะเป็นตัวบอกแหละว่าในอนาคตโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมีโอกาสที่อัตราเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน ซึ่งในเดือนธันวาคมอัตรา 0.5% จะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ที่ 56.8% หรือเฟดจะขึ้น 0.75% จะมีโอกาสอยู่ที่ 43.2% เอาเป็นว่ารอบหน้าอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงเท่ารอบนี้ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์โอกาสที่จะปรับ 0.5% ก็อยู่ที่ 51.6% ก็แปลว่ากุมภาพันธ์ก็น่าจะขึ้นอยู่ที่ราวๆ 0.5 อยู่ นะครับสำหรับคำแนะนำการลงทุนมาดูกันดีกว่าครับสำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐอยู่วันนี้เลยแนะนำยังไงแนะนำว่าค่อยๆทยอยครับขายและลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกลุ่มสหรัฐลงหรือใครที่มีในใจอยากลงทุนหุ้นกลุ่มสหรัฐตอนนี้ระยะสั้นอันนี้เป็นคำแนะนำประมาณ 3-6 เดือนนี้นะครับ แนะนำว่าอาจจะยังไม่เหมาะในการที่จะเข้าลงทุนหุ้นสหรัฐในช่วงระยะเวลาสั้นๆตอนนี้ หรือใครที่มีความกังวลในภาพรวมของตลาดหุ้นโดยรวมเลยนะครับมีความผันผวนสูงมากเนี่ยเราก็แนะนำว่าช่วงนี้พักเงินรอได้ไปพักอยู่ที่กองทุน KSF ช่วงเวลาประมาณสัก 3-4 เดือนนี้แล้วรอดูสถานการณ์ค่อยกลับเข้ามาในตลาด ประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจนอกจากเรื่องของประชุมเฟดเมื่อวันที่2เนี่ยนะครับต้องบอกว่า วันที่1ถึงวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น2วันติดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น CSI 300 ของจีนหรือว่าฮั่งเส็ง China Enterprise ของฮ่องกงเอาว่าขึ้นทั้ง2ตลาดถามว่าขึ้นเพราะอะไร ตรงๆก็อาจจะเป็นเรื่องของข่าวลือที่บอกว่ารัฐบาลจีนอาจจะมีการผ่อนคลายนโยบายเรื่อง Zero COVID รวมถึงกำลังพิจารณาที่จะเปิดประเทศในช่วงเดือนมีนาคมแต่ย้ำนะครับเรื่องนี้เป็นข่าวลือแปลว่าผู้ลงทุนควรที่จะติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเอาเป็นว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือเป็นการแถลงอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็แปลว่ามีโอกาสดีมากๆในการที่จะมองเรื่องการลงทุนในตลาดจีนได้ชัดเจนมากขึ้น ติดตามความรู้เกี่ยวกับตลาดเงินตลาดทุนและอัปเดตข่าวสารฮอตๆแบบนี้ได้ในเวลตามินในคลิปต่อไปครับ